พ่อคิดว่ามันจะไหลบ่มันจะได้บ่มันจะแก้ปัญหาเรานี่ได้บ่
แต่บ่บ่ฮู้กันต้องจังว่าจังว่าออกมาเบิ่งนะครับมันสิออกหรือบ่ออกกับมือนี่นะ
เป็นไงพ่อ
ไหลยาวๆตัวนี้
แล้วตอนดึงนี่เป็นยังไงความรู้สึก
ก็ง่ายม่อนนิ่ม
มอน
ครับ
แข็งบ่
ก็บ่แข็งครับ
ให้มือเศร้าแข็งบ่
ก็ ลางเทื่อก็แข็งลางเทื่อก็บ่
สิบต้นเขาไหลจากต้นมั้งหัน
อ่าสิบต้น
ฮะ
ก็สิบต้นครับ
ไหลมาเลยตี
ไหลทั้งเบิด
มันแมนอยู่ตี
ครับแม่นนี่เลย
ครับกราบสวัสดีพี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางนะครับมื้อนี้นะครับผมหมอได้ลงมาติดตามแปลงที่ลูกศิษย์ได้มาเฮ็ดไว้ของเดือนที่แล้ว เฮาอยู่บ้านใดอยู่จุดใดตำบลใดอยู่สวนไผ เฮาจะไปเบิ่งกันว่าหนึ่งเดือนเนี่ยมันสิได้จักต้นที่มาเฮ็ดไว้สิบต้นมันสิออกบ่มันจะไหลบ่ยางนาตายมันจะแก้ได้บ่ครับไปเบิ่งกันพี่น้องมา สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะชื่อหยังอยู่บ้านใดตำบลใด
อ่าผมนายแสวงสายเย็นครับเป็นเจ้าของสวน
ผมอยู่บ้านใดตำบลใดพอ
อยู่อ่าบ้านนาเจริญครับตำบลนาอุดมอำเภอนครคำสอยจังหวัดมุกดาหาร
พ่อเป็นประธานกลุ่มหรือว่าเป็นหยัง
เป็นประธานกลุ่มครับเป็นประธานกลุ่มสวนยางครับ
ของสวนยาง ประธานกลุ่มสวนยาง
ครับ
แล้วที่นี่ที่หนึ่งเดือนที่เขาเจ้ามาเฮ็ดไว้นี่ พ่อคิดว่ามันจะไหลบ่มันจะได้บ่มันจะแก้ปัญหาเรานี่ได้บ่
ครับบ่บ่ฮู้กันต้องจังว่าจังว่าออกมาเบิ่งนะครับมันสิออกหรือบ่ออกกับมือนี่แหละครับ
แต่บ่บ่ฮู้กันต้องจังว่าจังว่าออกมาเบิ่งนะครับมันสิออกหรือบ่ออกกับมือนี่นะครับ
พอเพิ่นใส่อัน
ปุ๋ยใส่หยังไปได้เด้ครับคันบ่ออกก็แสดงว่ามัน
บ่ได้ผลครับถ้ามันออกถือว่ามันเกินคาด
ถ้ามันออกก็ถือว่าได้ผล
ได้ผลครับ
อ่านะครับเฮากับบ่ต้องว่าอย่างไรนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เฮามาเบิ่งกันว่าสิบต้นที่เฮ็ดไว้ของเดือนที่แล้วที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดนี่
ครับ
ว่ามันจะไหลบ่มันจะแก้ปัญหาอย่างนาตายนี่ได้บ่เอานะครับมาดูต้นแรกกันนะครับมาดูเลยว่า
อืม
เอามองใดแล้วมันสิออกบ่มานะครับ
ฮะ
อย่าพามามันสิตื่น เอาพี่ผมตีไว้
เจ้ามองใด
เอาใส่ครับเอาเทิงสินะครับ
จากแล้วแล้วแต่สิเอาได้
เอาโลดแล้วแล้วแล้วฟาดโลด
ผู้กรีดเนาะพ่อเนาะ
ห่วย
เป็นไงพ่อ
ไหลยาวๆตัวนี้
แต่ก่อนแต่ก่อนมันมีไหลมีอย่างสี่บ่ที่มันตายหนึ่ง
ก็บ่บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อครับมีแต่
อ่ะพี่มังกรมีบ่แต่ก่อน บ่มีเลย อืม เห็นมือนี่เป็นยังไงเอา
ก็แสดงว่ามันเริ่มขึ้น <laughs> เริ่มขึ้น
แสดงว่าเริ่มขึ้นเอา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 ให้ลิ้นกัน
มันเริ่มขึ้นแล้ว
<laughs> นี่นะครับนี่ก็ยังไม่ถึงนะ
อืมบ่ทันถึงอยู่
เห็นป่ะบ่ทันถึงเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
อืม
มันก็สั่งเสื้อของมันแล้วนะครับ
อืม
อ่ะลองจิ้มให้เพื่อนเบิ่งเนี่ย
อืม
จิ้มนะครับ นี่
ลองดู
นะครับมองได้ก็ได้เอาที่คิดว่ามันสิบ่ออก
ลอง นะ
อ่ะนี่นะครับเห็นแล้วนะครับเป็นบ่
ครับ
ทั้งใต้ก็ออกได้พอ
อืม
เห็นบ่
ให้เต็มหน้า
ที่พ่อบอกว่าคือบอกทั้งใต้แน่ว่าจัน
เบิ่ง
<laughs> เดี๋ยว
เบิ่งดูดำมั้ง
เบิ่งเบิ่งอีกบ่ครับเพิ่งเอาซ้ำนี่
ซ้ำนี่นะเบิ่งต้นไม้เบิ่งต้นไม้ลองเบิ่ง ดำมา
มานะครับมาดูต้นที่สองนะครับตัวนี้
ดำมาโปะมาในละ
อาการเป็นคือกันบ่ครับนี่
ก็คือกันครับ
คือกันหมดครับ
คือกันเหมือนเล่นบ่
ครับ
กรีดมานี่หนามันเป็นยังไง
หน้าบ่มียางเลยครับหน้า แห้งไปเลยนะครับ
แห้งไปเลยอืมนะครับอ่ะมาดูกันต้นที่สองนะครับเอาเลือกเลยครับเจ้าที่กินบางไหนเลือกกันเลย นะครับต้นนี้
โปะครับมันมาเด้อดำมาล่อมือกันนะ
ทางไหน มองเก้าตีเอาจัดไปครับเป็นเจ้าที่เดิมนะครับเพราะว่ามันก็แตกขึ้นไปแล้ว
อ่า ไหลยาวเลยวะ
เป็นไงครับ ต้นที่สอง
ก็โอเคอยู่ครับ
เห็นได้พอ
ครับมีหนา
เอานี่ครับคือต้นที่สามเห็นปะ
แม่นครับ
อ่ะต้นที่สามนะครับอ่ะเป็นยังไงตัวนี้ อันนี้ต่อจากหนาเก้านี่ตัวตัวนี้ลงมานะครับ
บ่ ลองหน้าไหมบ่อยากลองบ่เอาให้เบิ่งนี่สิเป็นหน้าใด เอาพี่ละมาสั่นเอานะครับมาเบิ่งนะครับตัวที่สาม
อีลาลิ้นมาใส่โลดถ้าล่องรับน้ำฝน
ลองรับน้ำฝนน้ำยาง
<laughs> แจ้งแล้วมันก็ทั้งฝนทั้งอย่างนี้ละกอมันนี่
เออ นี่นะครับเป็นต้นที่สามเนาะ
อืม ครับ
ที่เห็นไม่ว่าพ่อ
ครับ
อืมเอาง่ายลิ้นฟัง
อืม
นี่แหละนะครับ อืม
อืมคือตัวเลย
อืม คือบ่
คือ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 
อืม
จิตทางมาเนี่ยก็คือ
นี่นะครับเบื้องต้นที่สี่กันนะครับอวบอันนะครับอืมอวบนะครับห้อยเจาะหาหมดแล้วคุณ นี่นะเป็นต้นที่สี่นะครับ อยากเบื้องหมองอื่นบ่ต้นที่สี่
บ่ดอกครับ
บ่หรอครับเป็นบ่
ครับ
ขึ้นว่าออกแล้ว
อ่ะต้นที่สี่ถือว่าเป็นไง
โอเคครับ
อืมโอเคครับผ่านครับผ่าน
คุณพ่อ ผ่านมาสั่น
อืม
ไปนะครับไปดูต้นที่ห้า
จีดจีด จีดข้องไว้เนี่ยเดี๋ยวเอา ผู้สิซักมีด
ได้ล่ะ <laughs> เอา
ลิ้นบ่มี
โอ้ยอลินเลีย
นี่ลิ้น <laughs> ต้นที่ห้านะครับต้นนี้เห็นปะ
ครับ
เอาเลยมักมองใด เอานะครับเป็นต้นที่ห้าเนาะ นี่ นี่นะครับเอาลิ้นใส่เลยมันประตุง <laughs> อ่ะหาต้นแล้วไปต้นที่หก ครับไปสีมองไหน อ่ะนะครับ อันนี้เป็นต้นที่หก เนาะ
ครับ
นี่เจ็ดนะครับจะดูตรงไหน
เทิงๆคือเก่าไปแล้ว
หนึ่งสองสามสี่สี่หน้าก็คือเต็มต้นแล้วเด้แม่นบ่
ครับ
รอบต้นแล้วอยู่นี่นะครับเพิ่นก็เลยสิหาหมองไว้ที่เปิดแล้วมันสิได้ต่อ นะครับเปิดเลยนะครับเป็นต้นที่เจ็ด
ก็จะ
คิดว่า
ก็อยากฮอดไปแน่ล่ะครับ
ก็อยากฮอดแน่
ครับ
เห็นบ่
แต่ว่าก็บ่ปานใดนะครับ
แต่ว่าก็บ่ฮอดปานใด
ครับ
<laughs> นี่ครับเราจะมาดูกันนะครับว่าต้นที่เจ็ดมันถึงยังนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ฮอดไป <laughs> พูดอะถอดเสียวมาไหลแย่มาน้ำกล นะครับอันนี้คือต้นที่เจ็ด นะครับที่เฮ็ดเนาะ
ครับ
ไปไปเบิ่งต้นที่แปดกันต่อ นี่ ใครก็พักไว้บ่ ฮะ
ก็ไคอยู่ครับ
เพราะว่าอยู่อยู่นี่จักไรครับนี่ทั้งหมด อ่ะกินแล้วพี่กินเลย
เกือบเกือบยี่สิบไร่
เกือบยี่สิบไร่ตายยังต้นพออยู่นี่
ก็หลายเติบ
<laughs> กระไรเตือบ
เอาเป็นจักเทื่อ
<laughs> ต้องดำลูกกีดตายไรไปไหน
โอ้ผมก็ก็หลายอยู่ครับ
ฮอดห้าสิบบ่
ประมาณนั้นล่ะครับ
ประมาณห้าสิบ
ของเจ้าของบ่ได้มาซองจักเทื่อนะ ผู้เจ้าของสวนบ่ได้มาผู้กรีดจักรู้
เพราะว่าทางใต้ก็หลายคือกันครับ
แต่กระไร
ครับ
นี่นะครับยังไม่ถึงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็เปิดให้ดูนะครับหรือว่าใครอยากจะดูที่อื่นไหมเปิดมืออื่นให้เพื่อนเบิ่งบ่ อืม นะครับอันนี้เป็นต้นที่แปดนะครับ อ่ะจิ้มให้เพื่อนจังหน่อยนะจิ้มจิ๊กนี่สิ อ่ะนะครับเพราะว่าเราจะมาดูข้างล่าง ไม่ว่าจะเป็นเปลือกสีนี่ มีหลายสีเลยเห็นบ่
โอ้
ยังไงพอ
บ่หลายสีอีกเนี่ยมันแตกเขิบเนาะ
อืมออกบ่ อันนี้เป็นเยื่อเยื่อไหม
ครับ
เก้านะครับต้นนี้ติดกันเลย แล้วตอนดึงนี่เป็นยังไงความรู้สึก
ก็ง่ายม่อนนิ่ม
มอน
ครับ
แข็งบ่
ก็บ่แข็งครับ
ยังมือเศร้าแข็งบ่
ก็ ลางเทื่อก็แข็งลางเทื่อก็บ่แข็งครับ
ข้ากรีดอย่างนี้บ่มีเวลาแข็งไปเบิ่งต้นที่สิบต้นสุดท้าย
พี่ครับพี่
ไปเบิ่งพี่น้องพี่น้องพี่
ครับ
ต้นสุดท้ายนะครับตัวนี้เอาเบิ่งเอาครับมองไหน นี่นะครับต้นที่สิบเราแก้ปัญหาไปแค่หนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ของพ่อนี่ว่านปุ๋ยปีหนึ่งจักรอบ
สองรอบ
สองรอบนะครับแล้วพูดถึงสองรอบที่พ่อว่านนี่ พวกมาจิ้มจิ้มเบิ้งนี่ออกบ่ลองเคยจิ้มเบิ้งตัวอื่นบ่
เคยครับ
เป็นยังไง
บ่ออกครับ
บ่มีแบบนี้บ่
บ่ครับ
บ่มี
ครับ คือ
อืม
ทั้งลุ่มก็หลายผมจิ้มเบิ่งหลายอยู่นะครับบ่ออกบ่หยังเหงา
อืม
อยู่นำโคนนำมันครับก็จิ้ม
คือจิ้มเบิ้งมาแหละ
ครับ
อืมอันนี้อยากจิ้มเบิ้งอีกต้นที่สิบจิ้มเบิ้งอื่นบ่เอานะครับต้นนี้เราจะต้นสุดท้ายกันแล้วเราจะให้เพื่อนจิ้มดูอีกนะครับ ว่า อันนี้ข้างบนและดูข้างล่างอันนี้ต่อจากแผลเก่านะครับ นี่นะครับเบิ้งนะครับวันนี้ต้นที่สิบ นี่นะครับคือจิ้มให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นต้นที่สิบก็คือต้นสุดท้ายของเราก็คือจะดูว่า ข้างบนข้างล่างนะครับตัวนี้เด้ อ่ะคุณพ่อเฮ็ดตั้งหมดสิบต้นเนี่ย
ครับ
คิดว่าจังไหนตอนแรกคิดว่า มันก็มีตรงมีวิธีแก้มันบ่
ต้องมีวิธีแก้แต่
แต่บ่เคยบ่เคยมี
บ่แต่ก่อนก็บ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อมีแต่ว่าสิเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ด
อ่า ครับผม
ครับ
แล้วตอนนี้มื้อนี้ความรู้สึกจากที่ว่าคิดว่าห้าสิบ ห้าสิบหรือว่าบ่ได้เลยจิคิดว่าจังได๋เห็นสิบต้นเฮาไล่จากต้นว่าหั่น
อ่าสิบต้น
ฮะ
ก็สิบต้นครับ
ไล่มาเลยติ
ไหลทั้งเบิด
มันแม่นอยู่ติ
ครับแม่นอยู่แบบว่าแล้ว
ตัวเขาบ่เป็นตัวกับ
บ่ได้ตั๋วนะ <laughs> บ่ได้ตั๋วครับก็ถือว่า
อ่า
ประสบผลสำเร็จคันแนวนี้ครับ
ท่านแนวนี้มันจังใดก่อน
ถือว่าประสบผลสำเร็จครับในการแก้ปัญหา
อืมจักเดือนนี่ถึงมาเฮ็ดไว้
เดือนหนึ่งแม่นบ่มังก่อน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแม่นบ่ครับ
เดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือนนะครับที่มาทำไว้
ครับ ครับ
ลูกศิษย์เพิ่นได้ป้ายบ่เพิ่นได้หาแนวป้ายต้นบ่หรือว่าเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดครับ
ก็คือเอาแต่ปุ๋ยมาหว่าน
อืมปุ๋ยมาหว่าน
วานรอบต้นซื่อๆอื
หว่านรอบต้นซื่อ
มนะครับพี่คิดว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันสิได้บ่
ก็บ่คิดคือกัน
ก็บ่คิดคือกัน
บ่คิดคือกัน
บ่คิดว่ามันสิไหลครับ
อืม
แล้วมื้อนี้มาเห็นแล้วเป็นจังได
ก็ ดีครับ
ก็ดีครับ
ดี
ครับ
อืม
ได้เพิ่มเบิ่งสิ
ได้
ได้เพิ่มนะครับ
ได้เพิ่มแล้วก็สิได้กรีดยางเพิ่มอีก
ได้กินยาเพิ่มอีก
ครับ ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดพอบอกเพิ่นได้
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สอง
ครับ
สามห้าสามสาม
ครับผมนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับไม่เชื่อว่ามันทำได้จริงไหมให้มาหาคุณพ่อแสวงได้ที่บ้านนาอุดม หรือว่าโทรตามเบอร์ที่พ่อบอกเมื่อกี้
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้เสียเงินจากบาทบ่เสียเงินเสียทองบ่ได้เฮ็ดที่มาเฮ็ด
บ่ได้เสียครับ
บ่ได้เสีย
บ่เสียจักบาท
บ่ได้เสียบาทอีหลีเนี่ย
ครับ
แม่นบ่คนอื่นคือถามว่าแม่นไปเก็บค่าน้ำมันเขาติว่าซั่น
บ่บ่มี <laughs> บ่ได้เสีย
บ่มี <laughs> บ่ได้เสียบ่
เอ่อมีบอกสวนอันนี้อาลาดโลด
บอกสวนละนี้ล่ะซั่นอ่านะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อแสวงนะครับ แล้วก็พี่มังกร
ครับ
นะครับผู้กรีดอันนี้ก็เจ้าของสวนนะครับที่นะครับมาเฮ็ดเป็นสวนตัวอย่างให้กับทั้งกลุ่มหรือว่าทั้งของมุกดาหารเห็นแม่นบ่ได้เบิ่ง
ครับ ครับครับครับ
พ่ออยู่กลุ่มใดก็เป็นประธานกลุ่มใดก็
สหกรณ์ยางพารานาอุดมจำกัดครับ
เป็นประธานบ่
เป็นประธานครับ
ประธานกลุ่มนะครับผู้ใดบ่เชื่อนะครับไปหาคุณพ่อได้ที่สหกรณ์ นาอุดม
ครับ
แม่นบ่ไปเบิ่งเลยสหกรณ์ยางอยู่หันนะครับไปถามหาเพิ่นก็ได้ถ้าผู้ใดบ่เชื่อนะครับว่ามันออกบ่มันไหลบ่นะครับมื้อนี้ก็นะครับก็ขอขอบคุณ
ครับ
ทั้งสองท่านนะครับมื้อนี้ก็
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผู้ใดที่ติดตามอยู่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจพ่อหมอเกษตรนะครับ Facebook YouTube นะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรมันจะเด้งขึ้นเลยนะครับ
ครับ
ก็เขาจะพาไปเบิ่งว่าสวนนั้นสวนนี้หรือว่าผู้ใดมีปัญหา ยางนาตายหนึ่งน้ำยางไหลหน่อยน้ำยางบ่ไหล ติดต่อพ่อหมอได้ที่ตามในเพจเลยครับที่โชว์ขึ้นมา Facebook YouTube นะครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ